สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาดูโดรนพ่นยานะครับ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังเติมยาอยู่นะครับ เป็นการฉีดยาคุมหญ้า ตัวนี้ซื้อมาในราคา สองแสน กว่าบาท นี่ครับ นี่นะครับที่นา มีประมาณสามไร่เศษๆไปแล้วครับ ขึ้นบินแล้ว สามไร่เศษๆนี่ใช้เวลาไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับ บินไปกลับไปกลับเนี่ย รับจ้างในราคาไร่ละหกสิบบาท ผมลองสอบถามข้อมูลแล้วว่า เออ รายได้ต่อวันนี่เท่าไหร่ เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า หกพัน นะครับ ต่อวันนึงเนี่ย วันนึงก็หลายไร่นะครับ ความสูงที่ว่าบินนะครับ ก็ประมาณเมตรกว่าๆนี่ครับ บินไปกลับไปกลับแป๊บเดียวเอง ใช้เวลาไม่ถึงสิบห้านาที โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ